FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันณนา รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้สำรวจและทำความรู้จักผลผลิตทางการเกษตรชนิดต่างๆ จากการสัมภาษณ์ผู้ผลิตไทยโดยตรง วันนี้อยู่กับผมณัฐพงศ์ คุณผู้ฟังครับ ผลไม้รูปร่างหน้าตาประหลาดที่หลายคนไม่กล้ากิน เพราะรูปร่างหน้าตาของมันนั้นอาจไม่ชวนทานนัก แต่ใครจะรู้เลยครับว่าภายใต้เปลือกนอกสีชมพูนั้นกลับมีคุณประโยชน์มากมายที่เราคาดไม่ถึงอยู่ แก้วมังกรนะครับเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยเส้นใยซึ่งด้วยคุณสมบัตินี้นะครับนอกจากจะทำให้กินแล้วรู้สึกอิ่มท้อง ยังมีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นครับแก้วมังกรยังอุดมไปด้วยสารไฟโตแอลบูมินนะครับที่มีความสามารถต้านอนุมูลอิสระเพิ่มความสามารถของร่างกายในการกำจัดโลหะหนักกำจัดสารพิษช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับลดความดันเลือดทำให้ผู้หญิงนะครับที่อยากลดน้ำหนักนะครับหันมานิยมรับประทานแก้วมังกรแทนของว่างหรือมื้อเย็นวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันครับว่าแก้วมังกรเนี้ยครับมีวิธีการปลูกวิธีการดูแลอย่างไรบ้างสำหรับครั้งนี้ครับเราได้รับเกียรติจากเจ้าของสวนแก้วมังกรไร่พ่อจอมจังหวัดเลยขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่จอมด้วยนะครับ ครับพี่จอมครับก่อนอื่นช่วยแนะนำตัวให้กับคุณผู้ฟังรู้จักเพิ่มเติมหน่อยครับ
ครับผม สวัสดีครับผมนายวรวัฒน์สอนจันทร์ครับปัจจุบันก็ทำงาน มีทำงานประจำแล้วก็ทำสวนด้วยครับ ครับผม
ครับ
ก็เป็นเจ้าของสวนแก้วมังกรไร่พ่อจอมนะครับ ปัจจุบันก็ได้ทำสวน มีหลากหลายสายพันธุ์ของแก้วมังกรนะครับ พื้นที่ก็ประมาณ50ไร่ครับที่ได้ผลผลิตแล้วครับผมและกำลังขยาย แต่ละสายพันธุ์เพิ่มเติมนะครับ
อืมครับในตอนเริ่มแรกครับพี่จอม ทำไมพี่จอมถึงมาสนใจในการปลูกแก้วมังกรครับ
ครับผม เริ่มแรกเลยครับ แรกๆเลยผมก็เป็นพนักงานประจำแล้วก็ ทำงานอยู่หน้าคอมก็เบื่อนะครับแล้วก็มองเห็นว่า เราต้องหากิจกรรมอะไรทำ นอกเหนือจากกิจกรรมที่งานประจำที่เราทำอยู่ปัจจุบันนะครับก็เลย ได้ไปศึกษาพืชระยะยาวครับไม่ว่าจะเป็นแต่ละชนิดนะครับ พืชระยะยาวที่แบบว่า ดูแลได้ง่ายครับผมดูแลได้ง่ายแล้วก็ ซึ่งผมเนี่ยทำงานประจำอยู่5 วันก็ดูแลแค่เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยกลับไปดูแล ได้สะดวกแล้วก็ทนต่อสภาพอากาศได้ดีก็เลย ได้ไปศึกษาพืชตะบองเพชรครับผมก็คือแก้วมังกรครับผม
ครับ
ทีนี้แก้วมังกรก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมก็เลยถ้าทำเหมือนทั่วไปท้องตลาดผมก็มองเห็นโอกาสว่ามันค่อนข้างเติบโตได้ช้าผมก็เลยมองเห็นละเราต้องนำเข้าหลากหลายสายพันธุ์
ครับ
ครับผมแล้วก็ทำยังไงถึงจะมีรายได้รายวันให้คนงานทำยังไงถึงจะมีรายได้ของ การขายผลผลิตแต่ละปีให้ได้แบบ ออกสู่ตลาดได้ดีและต่อเนื่องอย่างครับผมก็เลยนำกิ่งพันธุ์ที่มีความต้องการของตลาดเข้ามาปลูกในแปลงครับเพื่อขายเป็นรายได้ ขายกิ่งพันธุ์เป็นรายได้ที่เป็นรายวันครับผม
ครับแล้วปัจจุบันนะครับพี่จอม แก้วมังกรเนี่ยครับมีกี่สายพันธุ์ครับแล้วที่สวนของ
ครับผม
พี่จอมเองครับไร่พ่อจอมเนี่ยครับปลูกกี่
ครับผม ครับผม
พันธุ์ครับตอนเนี้ย
ปัจจุบันได้ปลูกประมาณ10สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ที่เด่นๆก็จะมี สายพันธุ์แก้วมังกรเหลืองอิสราเอล กับ แก้วมังกรเหลืองเอกวาดอร์ครับผมเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เรากำลังขยายแปลงนะครับแต่ส่วนแก้วมังกร ขาวเวียดนามก็คือเป็นแก้วมังกรที่ เป็นที่ต้องการของตลาดอยู่แล้วทางสวนก็ได้ปลูกนะครับครับผมในลักษณะการดูแลเนี่ย
ครับ
ทางสวนจริงก็จะเน้นไปทางอินทรีย์ก็คือไม่ใช้สารเคมี พวกยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเนี่ยครับผม
อืมครับแต่ว่าพูดถึงวิธีการปลูกครับพี่จอม
ครับผม
มันมีวิธีการปลูกยังไงครับแก้วมังกรนะครับมีขุดหลุมลึกกี่เมตรระยะห่างระหว่างปลูกแล้วก็วิธีการดูแลเหมือนที่พี่จอมพูดครับวิธีการดูแลแบบอินทรีย์นั้นมีความยุ่งยากยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับ เริ่มต้นก่อนเลยนะครับการปลูกแก้วมังกรเนี่ยเราต้องดูพื้นที่ครับพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ ไม่ขังน้ำคือน้ำต้องระบายให้ดีครับ
ครับ
พื้นที่นั้นต้องแดด 100% ถ้าปลูกใต้ร่มไม้เนี่ยจะไม่เกิดผล จะกิ่งจะสวยแต่ไม่ให้ผลผลิตนะครับ
ครับ
พื้นที่เป็นที่โล่งแจ้งครับผม ระยะการปลูกก็คือ มีทั้งปัจจุบันนะครับมีการปลูกเป็นแบบราวผ้า ถ้าปลูกแบบทั่วไปแบบที่เราเห็นก็คือเป็นเสาเป็นเสาก็3คูณ3เมตรครับปกติแล้ว3คูณ3 เมตร
อืม
แต่ถ้าให้ผลผลิตเยอะหน่อยก็ปลูกเป็นแบบราวผ้าครับ ระยะการปลูก3คูณ3เมตรเนี่ยเสาก็จะสูง2เมตรฝังไป50เซน
ครับ
ครับผมการปลูกแก้วมังกรเนี่ยก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับพอแต่กลบรากเพราะว่าแก้วมังกรเนี่ยเป็นพืชรากลอยนะครับไม่ได้เป็นไม่มีรากแก้วที่จะลงไปลึกข้างล่างเนี่ยครับผมก็จะมีตีนตุ๊กแกติดตามเสาไปเรื่อยๆครับ
ครับ
เพราะว่าเขาหากินด้วยการสังเคราะห์แสงแล้วก็ เยื่อของแก้วมังกรเอง
อ๋อแล้วการดูแลที่ไร่ของพี่จอมเองครับ
การดูแลตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับก็คือเราจะใส่ใจคุณภาพนะครับก็คือผู้บริโภคใส่ใจผู้บริโภคด้วยครับโดยการที่ไม่ใช้สารเคมีในการฆ่าหญ้านะครับหรือฆ่าแมลงครับผมการที่จะทำให้แก้วมังกรเนี่ยอยู่กับเราได้นานเนี่ยเราต้องดูแลตัดตกแต่งกิ่งเขาให้ดีครับผม
ครับ
สารเคมีต้องไม่ใช้เลยครับระยะการปลูกก็คือตั้งแต่ปลูกเลยก็คือ ตั้งแต่ปลูกจนถึงให้ผลผลิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ปีหนึ่งขึ้นอยู่กับขนาดของกิ่งที่นำไปปลูกครับว่ากิ่งนั้นมีรากหรือไม่มีรากหรือว่าความยาวเท่าไหร่ถ้ากิ่งมีรากความยาว
ครับ อืม
เมตรหนึ่งเนี่ยครับก็จะให้ผลประมาณอยู่ที่7 เดือนก็ให้ผลผลิตแล้วครับ
ครับแล้วต่อหนึ่งเขาเรียกว่าต่อหนึ่งเสาอะครับหรือว่าต่อหนึ่งหลักเนี่ยครับของที่ไร่พ่อจอมเนี่ยครับได้ผลผลิตประมาณ
ครับผม
กี่ลูกหรือว่ากี่กิโลกรัมต่อหนึ่งเสาครับ
ครับผมหนึ่งเสาเราจะปลูก4กิ่งนะครับเพื่อให้ เป็นพุ่มได้เร็วที่สุด การที่จะผลผลิตคงที่นะครับอยู่ที่ปีที่3นะครับ
ครับ
ปีแรกก็จะได้ผลผลิตยังไม่คงที่เพราะว่าการเจริญเติบโตเขายังสะสมอาหารยังไม่เพียงพอครับการให้ผลผลิตคงที่ของแก้วมังกรอยู่ที่ปีที่3ขึ้นไปถึงปีที่5ครับผม
อืม ครับ
เราเก็บผลผลิตปีที่3เนี่ย พุ่มหนึ่งต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณขั้นต่ำอยู่ที่80กิโลครับต่อปีนะครับปีหนึ่งจะเก็บผลผลิตได้ถ้าเป็น พื้นที่ที่ภูเรือนะครับ
ครับ
ปีหนึ่งจะเก็บผลผลิตได้อยู่ที่7 ถึง 8ครั้งต่อปี จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนตุลาครับ
อ๋อ ครับ คือเขาก็จะ
ครับ ระยะ
ค่อยๆสุกเหรอพี่
ใช่ครับในรอบการสุกของแต่ละรอบเนี่ยตั้งแต่ปริตาออกมา
ครับ
เราก็จะนับไป45 ถึง 50 วันแต่ถ้าบานดอกเมื่อไหร่เรานับไป30วันในการเก็บผลผลิตครับ
อืม
และทุกช่วงของเดือนนั้นนะครับเขาจะออกมาเรื่อยๆเว้นห่างกันประมาณ15วัน ขั้นต่ำอยู่ที่10วันในการเว้นห่างของการออกผลผลิตของเขา
อ๋อ ก็คือเก็บได้ตั้งแต่พฤษภาถึงตุลาคมเลยของทุกปีใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับถ้าเราจะทำนอกฤดูก็คือวิธีการทำนอกฤดูก็คือการแต้มตาหรือและการเปิดไฟ เพื่อให้แสงสว่างในการล่อเขาอะครับว่าเป็นกลางวันครับผม เปิดไฟ ช่วงตอนกลางคืนครับผม
อืม
ถ้าไม่งั้นก็ต้องแต้มตาครับผม
ครับแล้วของที่สวนพ่อจอมเองครับพี่จอมมีวิธีการดูแลยังไงบ้างครับเมื่อประสบกับปัญหาเรื่องโรคหรือว่าแมลงรบกวนครับ
เรื่องโรคเราดูแลตั้งแต่เบื้องต้นเลยก็คือโรคเนี่ยมีหลายอย่างก็คือตั้งแต่เรื่องราสนิม ครับผมราสนิมหรือ แอนแทรคโนสนะครับ
ครับ
อันเนี้ยคือทำ ปัญหาให้กับเกษตรกรแก้วผู้ปลูกแก้วมังกรทั่วประเทศเลย ก็คือโรคชนิดเนี่ยมากับความชื้นของฝนฝนตกชุกอย่างเงี้ยครับผม ทำให้เกิดโรคตามมาโรคพวกนี้เกิดได้ตั้งแต่มดแดงไฟหรือว่าฝนตกชุกอะครับเราต้องตัดตกแต่งกิ่งอันดับแรกเลยเราต้องตัดตกแต่งกิ่งเวลาเราเก็บผลผลิตเสร็จ
ครับ
ตัดตกแต่งกิ่งให้ พุ่มเนี่ย บางรับแสงแดดได้เยอะที่สุดครับผมการตัดตกแต่งกิ่งนี่มีผลโดยเบื้องต้นเลยครับ ต่อมาก็คือหญ้าเนี่ย
อืม
สูงไม่เกิน20ถึง30เซน
ครับ
ครับผมความสูงของหญ้า ถ้าหญ้าสูงกว่านั้นก็ทำให้เกิดเชื้อโรคได้ง่ายครับผมแล้วก็สามเมื่อฝนตกชุกจัดเนี่ยเราก็จะพ่นกันเชื้อรากันเชื้อราตรงนี้ก็จะเป็นพวกน้ำส้มควันไม้ครับผม น้ำส้มควันไม้เป็นน้ำส้มควันไม้ผสมด้วย
อืม
ไหลภาษาไทยผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร ตัวน้ำส้มควันไม้กับไหลตัวนี้จะช่วยในการ ไล่มดไล่แมลงครับผม
ครับ
โดยทั่วไป ชาวประมงที่ทำนากุ้งเขาจะไล่ปลาด้วยการนำทุบไหลครับ ลงแม่น้ำ
อ๋อ ไหลแดงใช่ไหมครับพี่
เพื่อไล่ ใช่ครับใช่เพื่อไล่ปลาใช่ไหมครับแต่ตรงเนี้ยผมเอามาผสมกับน้ำส้มควันไม้เพื่อไล่มดไล่แมลงครับผมแล้วก็
ครับ
ส่วนน้ำส้มควันไม้ก็เขาก็มีข้อดีอยู่แล้วในการป้องกันเชื้อราครับผม
ครับ อืม
ครับผม
แล้วน้ำส้มควันไม้นะครับคือเราก็ไป ทำเองหรือว่าหาซื้อมาครับพี่
น้ำส้มควันไม้ตรงนี้ทำเองครับเพราะว่าถ้าน้ำส้มควันไม้ตรงนี้ถ้าเราทำเองเราก็รู้ว่าความเข้มข้นเขา ความเข้มข้นเราที่เราจะเจือจางเนี่ยแล้วก็ไม้ที่นำมาทำเนี่ยเป็นลักษณะไหนครับผม
ครับ
เพราะว่า
อืม
ส่วนมากแล้วผมจะเอาไม้ที่มีกลิ่นที่แมลงเขาไม่ชอบอะครับ
ครับ
เอามาทำเอามาเผา แล้วก็นำมาทำเป็นน้ำส้มควันไม้ถ้าโดยทั่วไปเนี่ยเราซื้อจากทั่วไปเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าไม้ชนิดนั้นอ่ะ เขาเป็นน้ำส้มควันไม้จากเผาจากไม้อะไรเพราะว่ากลิ่นของแต่ละไม้แตกต่างกันออกไปครับ
อ๋อครับ
อย่างนั้นเพื่อความมั่นใจเนี่ยเราต้องเผาเองครับผม
อ๋อ
ครับ
แล้วการให้ปุ๋ยเนี่ยครับในการปลูกแบบอินทรีย์นี้เราต้องให้ปุ๋ย ในความถี่ยังไงบ้างครับต่อเดือนหรือว่ายังไงบ้างครับ
การให้ปุ๋ยเนี่ยระยะการแตกยอดนะครับตั้งแต่หลังการเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ
ครับ
ตั้งแต่หลังการเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยผมจะตัดตกแต่งกิ่งแล้วก็ ให้ปุ๋ยหมักขี้ไก่แกบอะครับปุ๋ยหมักขี้ไก่แกบ
อืม
แล้วก็มันเป็นปลายฝนต้นหนาวอะครับก็
ครับ
ให้ปุ๋ยน้ำหมักปลาผสมน้ำส้มควันไม้ครับเพราะว่าป้องกันเชื้อรา ครับผม น้ำหมักปลาฉีดทุก15วัน
อืม
ระยะแรกการกระตุ้นเนี่ยผมฉีดทุก7วัน
ครับ
พอ7วันไป สัก5รอบอะครับแล้วก็เว้นระยะห่างได้15วัน พอยอดเริ่มยาวก็ เว้นห่างได้1เดือนแล้วก็ไปพ่นหยุดยอดตอนช่วงเดือน ปลายเดือนกุมภา ก็จะพ่นหยุดยอดไปเพื่อให้ยอดเขาหยุด เพื่อจะออกผลเดือนเมษาครับผม
อ๋อ ครับ
ครับ
คุณผู้ฟังครับเรามาพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนแล้วมาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปกับ FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
มามามาชนแก้วกันหน่อย เฮ้ ไม่เจอกันซะนานเลยอะช่วงนี้เป็นไงบ้างวะ ธุรกิจพวกเองสองคนเนี่ย
ของข้าก็ช่วงนี้ลำบากเลยว่ะ แต่นี่ ข้าเพิ่งได้ของดีมา นี่ไม่ธรรมดานะเว้ย เกตชัยโย เขาว่าช่วยโชคลาภ ขาขายดี เขาหากันให้ควักไปหมด ถ้าสนใจอะติดต่อข้าได้นะเว้ย
แล้วเองล่ะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้เองจัดการออเดอร์ผลไม้ให้ลูกค้าได้คล่องเลยนี่ เองมีของดีอะไรปะวะ
ข้าก็ไม่มีของดีอะไรหรอก ข้าแค่มีตัวช่วยที่ดี ตัวช่วยอะไรวะ
ตัวช่วยอะไรวะ
ก็ตัวช่วยอย่างครอปเปอร์ที่ช่วยจัดหาผลผลิตทางการเกษตรไงเดี๋ยว
เดี๋ยว อย่าบอกนะว่านี่คือโฆษณาใช่ไหม
ใช่แล้วนี่คือโฆษณา ต่อเลยแล้วกัน ครอปเปอร์ระบบที่ช่วยจัดหาผลผลิตทางการเกษตร ช่วยวางแผนการจัดซื้อ และยังสำรวจราคาผลผลิตจากเกษตรกรทั่วประเทศได้อย่างสะดวก มีประสิทธิภาพทำให้ธุรกิจราบรื่นโดยไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ สนใจติดต่อให้ครอปเปอร์ช่วยจัดหาได้เลย โทร 093-317-1414 ย้ำ 093-317-1414 อย่าลืมเรื่องจัดหาผลผลิตไว้ใจครอปเปอร์
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ FarmerSpace Podcast ในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ แล้วที่สวนแก้วมังกรไร่พ่อจอมเนี่ยครับพี่จอม ตอนนี้ครับมีผลผลิตที่ขายครับ
ครับผม
เป็นสายพันธุ์ไหนขายราคาเท่าไหร่มีการแบ่งเกรดหรือว่ามีการส่ง ออกทั้งไทยหรือว่าต่างประเทศยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นผลเนี่ยผมก็คือช่วงนี้ประสบปัญหา เกี่ยวกับโควิดใช่ไหมครับ
ครับ
โควิด -19 ครับผมในการส่งออกเนี่ยก็ค่อนข้าง มีเกณฑ์กำหนดนะครับแล้วก็รับจำนวนที่น้อยลงครับผมเพราะว่าเครื่องบินที่บุกครับเขาเหวี่ยงครับคือเรากำหนดค่อนข้างยากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงขึ้นมาอีกในการส่งออกก็เลยทำให้ปริมาณในการส่งออกน้อยลงครับผม
อืม
ครับแต่ เราก็ได้ทำ มี connection ตั้งแต่ก่อนหน้านู้นแล้วก็คือขายออกไปที่ตลาดไทยแล้วก็แม่ค้าขาจรทั่วไปแต่ก็
ครับ
ราคาก็จะค่อนข้างต่ำกว่าที่ส่งออกแต่คุณภาพเราก็คงไว้เหมือนเดิมครับผม
อืมแล้วปัจจุบันขายราคายังไงบ้างครับแต่ละเกรด
ครับ ก็จะมีถ้าเป็นแก้วมังกรสีเหลืองก็ส่งขึ้น top อะครับก็จะขายส่งแก้วมังกรเหลืองอิสราเอลก็ขายส่งอยู่ที่กิโลละ100 บาทหน้าสวนนะครับผมแต่ถ้าเป็น แก้วมังกรขาวเวียดนามทั่วไปครับ
ครับ
ก็จะขายอยู่ที่ขึ้นอยู่กับไซส์ครับไซส์2-3 ขีดเนี่ยเราก็จะ25 บาท 3-4 ขีดแล้วก็30 บาท 4-5 ขีดก็35 บาท ก็จะ5 ขีดขึ้นไปก็40 บาทอย่างเงี้ยครับ5 ขีดถึง6 ขีดนะครับก็จะ
อ๋อ
up ขึ้นไปเรื่อยๆครับแต่ในไซส์ในการส่งออกจริงๆแล้ว นิยมแพ็กเกจกันอยู่ที่ 3-5 กิโลส่วนมากแล้วนะครับ
ครับ
ครับผมถ้าเกิน5 กิโลไปก็แพ็คยากนะครับ
อืม แล้วปัจจุบันเนี้ยครับมีช่องทางการขายที่ไหนบ้างครับทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ครับพี่
ครับผม ปกติแล้ว ถ้าปริมาณที่มากเนี่ย จริงๆแล้วตลาดออนไลน์ก็ยัง ค่อนข้างสูงครับแต่ทีเนี้ยเราก็ คนงานเราก็ยังไม่พอ ในการแพ็กเกจ
อ๋อ
ผมก็เลยขายปลีกให้แม่ค้าที่ แม่ค้าเล่ครับ
ครับ
ที่มารับเป็นคันรถไปก่อนในการเรายังจัดการคนงานยังไม่ดีพอครับที่จะแพ็กเกจตรงนี้ให้กับลูกค้าครับเพราะว่ากลัว
ครับ
สินค้าเสียหายผมก็เลย ยังจำหน่ายในช่องทางออนไลน์น้อยอยู่ครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่จะเป็นทางออฟไลน์ที่มารับที่หน้าสวนเลย
ครับ ใช่ครับเป็นออนไลน์ที่รับมาหน้าสวนเลยส่วนมากออนไลน์ก็จะเป็น กิ่งพันธุ์ซะมากกว่าครับ
อ๋อแล้ว
ครับผม
กิ่งพันธุ์ขายยังไงบ้างครับพี่แต่ละสายพันธุ์
กิ่งพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ก็ขึ้นอยู่กับ สายพันธุ์นะครับก็ขาวเวียดนามก็จะมีรากกับไม่มีรากครับมีรากก็จะ5 บาทไม่มีรากก็บาทขาว แดงไต้หวันนี่ครับมีไม่มีรากก็15 บาทมีรากก็30 บาทก็จะแตกต่างกันออกไปมีรากกับไม่มีรากครับ
อ๋อแล้ววิธีการขนส่งที่
ครับ
ส่งขายกิ่งพันธุ์เนี่ยครับเป็นเราใช้ขนส่งแบบไหนบ้างครับพี่
ขนส่งก็เป็นเอกชนทั่วไปครับตั้งแต่ เคอรี่ไปรษณีย์หรือว่า J&S เนี่ยครับก็เป็นเอกชนทั่วไปครับมีทั้งเก็บปลายทางแล้วก็จ่าย
อืม ครับผม ในมุมมองของพี่จ๋อมอะครับคิดว่าอนาคตของตลาดแก้วมังกรเนี่ยครับจะเป็นยังไงบ้างครับ
ผม แก้วมังกรเนี่ยตลาดอีกกว้างครับเพราะว่าคนก็นิยม เรื่อยๆครับเพราะว่าคนรักสุขภาพนะครับ แล้วการปลูกแก้วมังกรเนี่ยรสชาติก็แตกต่างกันหนึ่งรสชาติแตกต่างกันสองพื้นที่การปลูกแก้วมังกร ลักษณะแปลงไม่เหมือนกันก็เลยทำให้ แก้วมังกรเนี่ยสุกไม่พร้อมกัน ทำให้ตลาดเนี่ย ต่อให้ออก7 รอบ8 รอบต่อปี
ครับ
การระยะการตกเขาเนี่ย มันจะสมมุตินะครับภูเรือออกวันที่30ปากช่องอีกแปลงใหญ่ๆครับก็จะออกวันที่5ครับเขาจะเหวี่ยงกันอยู่ประมาณ3-5 วันก็จะทำให้สินค้าตรงเนี้ยส่วนมากแล้วไม่เต็มตลาดสักเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับ
ทุกวันนี้ก็มีการแปรรูปได้ง่าย
อ่า
ก็แปรรูปเพิ่มเติมครับผมแล้วก็มีสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆตลาดแก้วมังกรก็น่าจะคล้ายๆตลาดอินทผลัม ที่แบบว่ามีสายพันธุ์ที่ ทานสดเข้ามาใช่ไหมครับถ้าอินทผลัมครับผม
ครับ อืม
แต่ถ้าแก้วมังกรก็มีสายพันธุ์ใหม่ๆที่เข้ามาลองที่ให้คนได้ ลิ้มลองกันทำให้ตลาดตรงเนี้ยไม่น่าจะเต็มง่าย
ครับผม แล้ว
ครับผม
ถ้ามีคุณผู้ฟังหรือว่า คนที่สนใจอยากจะลองปลูกแก้วมังกรดูบ้างพี่จอมนะครับจะมีคำแนะนำอย่างไรสำหรับคนที่สนใจบ้างครับ
ก็แนะนำนะครับก็ให้ศึกษา ตลาดให้ดีๆครับแล้วก็ดูพื้นที่การปลูกของเราครับว่าเหมาะสมหรือไม่ครับ บางพื้นที่ครับไม่เหมาะสมอะครับอย่างเช่น พื้นที่ว่างเปล่าแต่พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ร่มเลยครับไปปลูกใต้ต้นไม้ไปปลูกอะไรเงี้ยซึ่งผลผลิตจะไม่เต็มที่ครับก็ให้ดูเรื่องการตลาดแล้วก็พื้นที่แล้วก็สายพันธุ์ที่จะนำมาปลูกอะครับ ว่าเป็นที่ต้องการของตลาดหรือไม่ครับอย่างเช่น สายพันธุ์สีขาวก็ติดตลาดอยู่แล้วแต่ถ้าสายพันธุ์สีแดงส่วนมากเราก็จะปลูกแล้วก็นำไปแปรรูปอะครับ
อืม ถ้าแนะนำก็คือจะเป็นสายพันธุ์สีขาวใช่ไหมครับที่ปลูกง่ายแล้วก็มีการตลาดที่รองรับ
ครับผม ครับดูแลง่ายใช่มีตลาดอยู่แล้วแต่ถ้าสายพันธุ์ใหม่ๆก็เหลืองเอวาดอย
ครับ
ครับแต่อันนี้ก็ค่อนข้างดูแลยากนิดหนึ่งครับแต่ก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ
อ๋อ ครับในอนาคตทางพี่จอมเองครับจะขยายธุรกิจสวนมังกรไร่พ่อจอมเนี่ยครับไปในทิศทางไหนบ้างครับ
ของผมก็จะขยายในลักษณะ เป็นแก้วมังกรที่หลากหลายสายพันธุ์นะครับก็จะเป็นสายพันธุ์แปลกๆที่นำเข้าอะครับ
อืม
ก็จะเป็นที่รวบรวมสายพันธุ์ก็จะพยายามให้มีหลากหลายสายพันธุ์เพื่อ ให้มีมุมมองหลายมุมมองในการทำตลาดได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับในตอนที่เริ่มแรกที่เอาสายพันธุ์พวกเหลืองเอกวาดอร์อะไรมาเนี่ยครับพี่จอมเองไปหาสายพันธุ์นะครับมาจากที่ไหนครับ
ครับ อันดับแรกก่อนนะครับก็คือ เห็นความ เห็นความเป็นพิเศษของเขาก็คือความหวานของเขาอะครับความหวาน ก็คือพอแก้วมังกรเนี่ยคนไทยเนี่ย ชอบทานอะไรที่หวานๆนะครับผลไม้หวานๆผมก็เลยมองเห็นว่าเฮ้ยแก้วมังกรที่เรา
ครับ
ทานอยู่ทุกวันเนี้ยมันรสชาติค่อนข้างอมเปรี้ยวอะครับเราต้องหาสายพันธุ์ที่ หวานๆสัก 20 บิตหรือว่า18 บิตขึ้นไป ผมก็เลยไปค้นหาแล้วก็เจอแก้วมังกรเหลืองเอกวาดอร์ตัวนี้ขึ้นมาค่อนข้าง หวานเลยก็เลย สั่งเข้ามาชิม
ครับ
มาชิมพอรสชาติดีแล้วก็ เขามีความพิเศษก็คือลูกของเขาจะขนส่งได้ไกลครับข้อเสียของเขาน้อยมากครับ
อืม
ส่งได้ไกลผลเสีย ผลเนี่ยอยู่ได้นานครับผม
อันนี้ก็
ทำให้ในการขนส่งในการไม่ว่าจะส่งออกหรือว่าจะส่งให้ลูกค้าอะไรเนี่ยเขาก็น่าจะ
ครับ
ไม่เสียหายได้ง่ายเหมือนแก้วมังกรสีขาวเวียดนามบ้านเราอะครับผมก็เลยมองเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นจุดเด่นเลยที่จะทำให้แก้วมังกรหรือเอกวาดอร์เนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับเพราะว่าข้อเสียทุกวันนี้แก้วมังกรของเราอะครับคือสุกแล้วเสียหายได้ง่ายแต่แก้วมังกรหรือเอกวาดอร์เนี่ยสุกแล้ว
ครับ
หวานเสียหายยากครับผม
อ๋ออันนี้คือจุดเด่นของเขาที่เด่นกว่าขาวกับแดงของบ้านเราใช่ไหมครับขาวเวียดนาม
ขาวเวียดนาม ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วเขาก็หวานฉ่ำด้วยครับ
ไม่มีอมเปรี้ยวใช่ไหมครับ
คือ ใช่ครับไม่มีอมเปรี้ยวครับเป็นหวานฉ่ำคล้ายๆ เราทาน อินทผลัมที่แบบทานสดนะครับที่มันหวานแล้วมันฉ่ำๆอะ
อ๋อ ครับ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยครับอยากให้พี่จ๋อมอะครับฝากช่องทางการติดต่อของ สวนแก้วมังกรไร่พ่อจอมนะครับเผื่อมีคุณผู้ฟังครับท่านใดสนใจอยากจะไปเยี่ยมชมสวนหรือว่าอยากลองทานผลผลิตจาก สวนแก้วมังกรเองครับให้พี่จ๋อมฝากช่องทางการติดต่อได้เลยครับ
ครับถ้าช่องทางการติดต่อก็ เราก็จะมีเว็บไซต์ www ไร่พ่อจอมนะครับหรือว่า Line @jomgarden นะครับก็ @jom garden นะครับครับผม ติดต่อทาง
อืม
LINE แล้วก็เบอร์โทรติดต่ออีกช่องทางหนึ่งก็เบอร์ 0892810449 ครับผม
ครับผม ครับคุณผู้ฟังวันนี้นะครับพวกเราก็ได้รับความรู้และเทคนิคต่างๆนะครับเกี่ยวกับแก้วมังกรตั้งแต่การปลูกการดูแลระหว่างปลูกนะครับจนกระทั่งเก็บเกี่ยวแล้วก็ขายผลผลิตให้กับผู้บริโภคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับครั้งนี้ครับขอขอบคุณพี่จ๋อมจากสวนแก้วมังกรไร่พ่อจอมจังหวัดเลยมากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม
ครับ คุณผู้ฟังคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางที่คุณผู้ฟังกำลังรับชมอยู่ได้เลยนะครับ หรือหากใครสนใจหาซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากฟาร์มเกษตรกร ก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 093-317-1414 แล้วพบกันใหม่กับ FarmerSpace Podcast ใน EP ถัดไปเร็วๆนี้เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคนสวัสดีครับ